ทักษะที่สี่ ตัดสินใจ คือความสามารถในการตัดสินใจตามปัญหาหรือสถานการณ์ ทักษะนี้เน้นการตัดสินใจที่ผ่านกระบวนการหรือกิจกรรมที่จะทำให้บุคคลนั้นๆ มีมุมมองความคิดเห็นที่รอบด้าน ประกอบการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยมีกระบวนการตัดสินใจดังนี้ ระบุปัญหา กำหนดทางเลือก ประเมินทางเลือก แสดงจุดยืนในการตัดสินใจ ระบุปัญหา จะต้องทราบก่อนว่าปัญหาที่พบคืออะไร หรือความเสี่ยงต่อสุขภาพของตนเอง คืออะไร กำหนดทางเลือก คือการระบุทางเลือกในการแก้ไขปัญหาว่ามีวิธีใดบ้าง ควรระบุให้ได้มากที่สุด เพื่อทำให้มีทางเลือกหรือวิธีการแก้ไขปัญหาได้หลากหลายวิธี ประเมินทางเลือก โดยการวิเคราะห์ข้อดี ข้อเสียของแต่ละทางเลือกเพื่อประกอบการตัดสินใจ แสดงจุดยืนในการตัดสินใจ โดยการตัดสินใจเลือกทางที่คิดว่าดีที่สุด และเหมาะสมกับตนเอง พร้อมทั้งแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในการตัดสินใจ สามารถบอกเหตุผลได้ว่าทำไมถึงเลือก และมีความเหมาะสมอย่างไร การตัดสินใจไม่ได้บ่งชี้ว่าการตัดสินใจใดถูกหรือผิด ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ ข้อจำกัด และความเหมาะสมของบุคคลนั้นๆ แต่การฝึกทักษะนี้เพื่อระบุปัญหากำหนดทางเลือก ประเมินทางเลือก และแสดงจุดยืน เป็นการพัฒนาบุคคลให้มีทักษะการตัดสินใจที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ และมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ที่สำคัญนะคะ การตัดสินใจที่เหมาะสมต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน และอาจคำนึงถึงขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของท้องถิ่นประกอบการตัดสินใจด้วย ตัวอย่างสถานการณ์ เมื่อมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยจะทำอย่างไร ระบุปัญหา ตนเองมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ กำหนดทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ง ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คนเดียว ทางเลือกที่สอง ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พร้อมกับคู่ ทางเลือกที่สาม ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยชวนเพื่อนสนิทไปด้วย ทางเลือกที่สี่ ไม่ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ประเมินทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ง ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คนเดียว ข้อดี รู้สถานะของตนเอง และเป็นความลับ หากไม่ติดเชื้อก็เกิดความสบายใจ สามารถวางแผนการป้องกันเพื่อไม่ให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ตลอดไปได้ หากติดเชื้อสามารถเข้ารับการรักษาได้เร็วและทันท่วงที ข้อเสีย เสียเวลา เจ็บตัว เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการตรวจ หากติดเชื้อก็ต้องกลับมาบอกคู่ให้ไปตรวจเพื่อทำการรักษา ทางเลือกที่สอง ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พร้อมกับคู่ ข้อดี รู้สถานะตนเองและคู่พร้อมกัน หากไม่ติดเชื้อก็เกิดความสบายใจด้วยกันทั้งคู่ สามารถวางแผนการป้องกันเพื่อไม่ให้ติดเชื้อตลอดไปได้ หากติดเชื้อสามารถเข้ารับการรักษาได้เร็วทันท่วงทีทั้งคู่ ข้อเสีย ต้องหาเวลาที่เราและคู่ว่างพร้อมกัน เสียเวลา เจ็บตัว เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการตรวจ ทางเลือกที่สาม ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยชวนเพื่อนสนิทไปด้วย ข้อดี รู้สถานะตนเอง มีเพื่อนเป็นที่ปรึกษา หากไม่ติดเชื้อก็เกิดความสบายใจ สามารถวางแผนการป้องกันเพื่อไม่ให้ติดเชื้อตลอดไป หากติดเชื้อสามารถเข้ารับการรักษาได้เร็วทันท่วงที ข้อเสีย ไม่เป็นความลับ เพื่อนสนิทอาจเอาความลับไปเปิดเผยได้ เสียเวลา เจ็บตัว เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการตรวจ หากติดเชื้อก็ต้องกลับมาบอกคู่ให้ไปตรวจเพื่อทำการรักษา ทางเลือกที่สี่ ไม่ไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ข้อดี ไม่ต้องเสียเวลา ข้อเสีย ไม่รู้สถานะของตนเอง มีความกังวล หากติดเชื้ออาจถ่ายทอดเชื้อไปให้ผู้อื่นได้ หากติดเชื้อจะขาดโอกาสรักษา ทำให้สุขภาพแย่ลง และอาจป่วยเป็นเอดส์ได้ เตือนแล้วนะ แสดงจุดยืนในการตัดสินใจ เมื่อพิจารณาทั้งสี่ทางเลือกแล้วพบว่าการตัดสินใจไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พร้อมคู่ มีข้อดีเยอะกว่าทางเลือกอื่นๆ และมีข้อเสียที่เรายอมรับได้ จึงตัดสินใจเลือกการไปตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พร้อมคู่ และแสดงจุดยืนในทางเลือกที่ได้ตัดสินใจไปแล้ว ว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง เหมาะสม ไม่ทำให้สุขภาพของตนเองแย่ลง ไม่ก่อให้เกิดการถ่ายทอดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไปสู่ผู้อื่น สรุป การตัดสินใจคือ ความสามารถของบุคคลในการระบุปัญหากำหนดทางเลือก ประเมินทางเลือก และแสดงจุดยืนในการตัดสินใจ ก่อให้เกิดการตัดสินใจที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ ว่ามีความถูกต้องเหมาะสมกับบุคคลนั้น